กรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออานาปานุสติกรรมฐาน นี้ต่อจากนี้ไปก็มาพูดกันถึงด้านว่าจะตั้งอารมณ์ของสมาธิการเจริญกรรมฐานให้ดี <coughs> รู้กำลังเข้าไว้ คืออันดับแรกคณิกะสมาธิ จะเป็นอานาปานุสติก็ดีหรือว่าเป็นพระกรรมฐานกองใดก็ดีให้เรารู้ตัวว่าขณะที่เราเข้าถึงคณิกะสมาธิก็แปลว่าสมาธิเล็กน้อย ว่าเราจะทรงรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี การภาวนาก็ดีการพิจารณาก็ดีการเพ่งนิมิตกสิณก็ดี มันจะทรงความดีอยู่ชั่วขณะประเดี๋ยวเดียว คือเรียกว่า 2-3 นาทีเป็นอย่างมากอารมณ์มันก็จะเคลื่อน เคลื่อนมันก็จะเอาจิตเข้ามา ไปคิดเรื่องราวอะไรต่ออะไรต่างๆคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปจนกระทั่งเอ๊ะกว่าเราจะรู้ตัวพอรู้ตัวขึ้นมาบอกอ้าวนี่ว่าเรื่องอื่นยุ่งไปซะแล้วแล้วนี่ กลับขึ้นต้นกันใหม่รักษาอารมณ์ใจว่าจะคุมอารมณ์ใจให้มันอยู่จะให้ทรงอยู่ตลอดเวลาที่เราต้องการแต่ก็ทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็ไปอีกอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อย ตอนนี้ถามว่าถ้าผมจะผ่านอานิสงส์ไปเสียก็ถ้ามันจะไม่ดีเหมือนกัน ถ้าจะถามว่าแค่สมาธิเล็กน้อยเพียงเท่านี้จะมีอานิสงส์เป็นประการใดอันนี้ก็ต้องไปยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นประธานอีก เนี่ยเห็นว่าไอ้ผมเนี่ยผมไม่ยอมทิ้งพระพุทธเจ้านะ ถ้าท่านผิดก็ผิดด้วยท่านถูกก็ถูกด้วยผมไม่ยอมผิดคนเดียวพระพุทธเจ้าผิดแล้วก็เสร็จแล้วเราต้องไปอยู่กับเทวทัตท่านที่ทรงคณิกะสมาธิคือว่าวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเคยตรัสกับสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตรคนที่ทรงจิตเป็นสมาธิจิตว่างจากนิวรณ์ห้าประการไอ้ว่างจากนิวรณ์ห้านี่หมายความว่ามันก็ต้องว่างจากกิเลสด้วย เพราะมันไม่นึกถึงเรื่องของกิเลสไอ้นิวรณ์น่ะมันเป็นกิเลสหยาบหรือว่ามีจิตประกอบไปด้วยเมตตา วันหนึ่งทรงอารมณ์ความดีอย่างนี้แค่เพียงขณะจิตเดียวแต่ว่าได้ทุกวันนะ ทุกวันนะจะเป็นเวลาเช้าสายบ่ายเที่ยงกลางคืนก็ยังไงก็ตามเวลาไหนไม่จำกัดหรือหาเวลาไหนไม่ได้เวลาก่อนนอน พอหัวถึงหมอนก็จับอารมณ์เป็นสมาธิจับลมหายใจเข้าออกหรือใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ตามใจชอบ จิตตั้งอยู่ในอารมณ์ของกุศลโดยเฉพาะ ไม่คล้องไปด้วยความโลภความโกรธความหลงหรือความรักจิตสบาย มีอารมณ์ว่างโดยเฉพาะชั่วขณะจิตหนึ่งแต่ว่าทำได้ทุกวันวันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียว ท่านกล่าวว่าสารีบุตรเรากล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน ใช่ไหม วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งเนี่ยผมว่าไอ้ชั่วขณะจิตหนึ่งมันไม่ถึงนาทีนะมั้งคุณจริน ใช่ไหมขณะจิตมันแป๊บเดียว แต่ว่าจิตว่างจากอารมณ์ชั่วทั้งหมดจิตน้อมไปในส่วนของกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสมมติว่าพวกเรามาบวชเป็นพระเป็นเณรเราก็นึกว่าดีนะ เนี่ยเราเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ตั้งใจปฏิบัติตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เวลานี้เราฝึกสมาธิเราได้เจริญสมาธิกับเขาแล้ววันหนึ่งชั่วขณะครึ่งชั่วโมง หรือว่า1 ชั่วโมง แต่อารมณ์อย่างนี้มันดีๆอย่างนี้นึกแต่ส่วนที่เป็นกุศลวันหนึ่งชั่วขณะจิตเดียวท่านกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่ว่างจากฌาน และนอกจากนั้นพระพุทธเจ้ายังพูดต่อไปอีกเพราะว่าท่านที่ทรงจิตเป็นสมาธิวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งคือจิตว่างจากอารมณ์ชั่วทำอย่างนี้ได้ทุกวัน มีอานิสงส์ดีกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา นี่ท่านไม่ได้หมายความว่าพระหรือฆราวาสนะคนที่ทรงจิตดีเนี่ยเหมือนกัน พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาบวช100 ปีไม่ใช่อายุ100 ปีนะ บวช100 ปีรักษาศีลทุกสิกขาบทบริสุทธิ์หมดไม่มีบกพร่อง แต่ไม่เคยเจริญสมาธิจิตเลยมีอานิสงส์ไม่เท่ากับท่านที่ทรงสมาธิจิตจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งจะทำได้ทุกวันพวกเราเป็นนักบวชเนี่ยไปเห็นฆราวาสเขาอย่านึกว่าเราดีกว่าเขานักนะ เวลานี้ฆราวาสที่เขาดีกว่านักบวชเยอะแต่ผมไม่พูดว่าดีกว่าพระถ้าพระนี่ท่านดี แต่นักบวชนี่ไม่แน่นักบวชไม่ใช่ว่าดีเสมอไปถ้านักบวชที่บวชทำใจเป็นพระแล้วนั่นเราเรียกกันว่าพระคือต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันนี่ท่านไม่เรียกพระหากว่าเจริญพระกรรมฐานด้วยความเต็มใจฉันเรียกพระโยคาวจรแปลว่าผู้ประกอบความดีเพื่อความเป็นพระ ตอนนี้ก็ดีหน่อยหนึ่งเป็นพระนิดๆยังไม่เต็มตัว ถ้าเป็นพระโสดาบันท่านเรียกว่าพระเต็มตัวยังไงยังไงท่านผู้นี้ก็ไม่ลงอบายภูมินี่เข้าใจถึงคณิกะสมาธิไว้ฉะนั้นเวลาที่เราเจริญพระกรรมฐาน เราก็ควรจะรู้กำลังใจของเราว่าเวลานี้เราทรงจิตไว้ชั่วแค่คณิกะสมาธิหรือว่าเลยไปกว่านั้นตอนนี้ต่อไปสมาธิที่สอง เขาเรียกว่าอุปจารสมาธิ อันนี้ถ้าเรียกเป็นฌานท่านเรียกว่าอุปจารฌาน ก็ยังไม่ถึงตัวฌานจริงๆคำว่าอุปจาระนี่แปลว่าเขต นะ เป็นเขตของฌานเรียกว่าอะไรนิดเดียวก็ถึงฌาน แต่ว่าท่านที่ทรงอุปจารสมาธินี่ ผมเห็นว่ายั้งตัวไม่อยู่สักคนพอเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วแผลบเดียวมันเข้าถึงฌานเลยไม่ทันรู้ตัวมันใกล้กันเต็มที แต่ว่าก็จำจะต้องพูด ถึงอุปจารสมาธิว่าอุปจารสมาธิเนี่ยมีความสำคัญมาก เราจะรู้ผีรู้คนรู้พรหมโลกรู้เทวดารู้นรกรู้สวรรค์รู้กฎของกรรมต่างๆก็อุปจารสมาธินี่เองเราต้องรู้กันตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะได้ฌานสูงขึ้นไปถึงสมาบัติไปก็ตาม แต่พอต้องการจะรู้ขึ้นมาต้องถอยหลังสมาธิมายับยั้งอยู่แค่อุปจารสมาธิมันจึงจะรู้ตอนที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิตัวนี้จิตเริ่มเป็นทิพย์ชักจะเห็นอะไรวับวับแวบแวบแบมแบมแบมเห็นนั่นบ้างเห็นนี่บ้างสีเขียวสีแดงสีเหลืองภาพคนบ้างอะไรบ้างแต่ว่าปรากฏว่าไปเห็นเขาจะไปยุ่งกับมันนะมันจะมาก็มามันจะไปก็ไปถ้าไปสนใจกับมันเข้าเราก็จะเสียสมาธิความดีจะเสียไปตอนนี้เรามากล่าวกันถึงอุปจารสมาธิอาการมันจะค่อยๆไปแบบนี้เดิมคณิกะสมาธิ สมาธิเล็กน้อยเนี่ยเราทรงอารมณ์ไว้ไม่ได้นาน คือเรียกว่าเราเริ่มต้นใหม่ๆเหมือนกับเด็กที่หัดยืนหัดเดิน ให้ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินอะไรเนี่ยนะ ให้มันยืนยืนมันยืนได้ประเดี๋ยวมันก็ล้มอย่างนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ ถ้าอุปจารสมาธิก็เรียกว่าเด็กวิ่งได้ แต่ว่ายังไม่แข็งแรงเท่าผู้ใหญ่ เทียบกัน ตอนนี้อุปจารสมาธิจิตมันจะเริ่มต้นแบบนี้ พอเริ่มเข้าอุปจารสมาธิมันจะเริ่มเข้าถึงปีติก่อน และตอนนี้เราจะพิจารณาลมหายใจเขาออกได้ ว่าลมหายใจเขาออกของเราเนี่ยมันเริ่มเบาลงลมหายใจเขาออกจะรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่ามันเบาเบาลง ตอนนี้อาการของปีติจะปรากฏก่อนแต่ว่าปีตินี่ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจไว้ด้วยนะผมจะพูดเรียงลำดับไปถึง5อย่าง แต่ว่าท่านที่เจริญพระกรรมฐานจริงๆบางทีเข้าจุดต้นแล้วก็คว้าจุดปลายเลยอารมณ์จิตมันวิ่งเร็วเพราะบุญบารมีเดิม เนี่ยเสมอกันไม่ได้นะบางท่านก็ต้องไล่เบี้ยไปถึง5อย่าง บางท่านพอเข้าถึงขั้นสมาธิเรียกว่าปีติต้น พอคลำปีติต้นอยู่ได้ประเดี๋ยวหนึ่งมันก็แพลบเข้าไปถึงปีติปลายบางทีปีติปลายกระทบก็ไม่รู้สึกเข้าถึงฌานเลยอันนี้เรียกว่าคนที่เคยได้ฌานมาก่อน นี่เรามาว่ากันตามตำรา และตามลำดับ ปีติที่จะเข้าถึงลำดับแรกคำว่าปีตินี่แปลว่าความอิ่มใจ พออารมณ์จิตเข้าถึงปีติตอนนี้แม้แต่เป็นปีติเล็กน้อยรู้สึกอารมณ์ใจมันชุ่มชื่นเบิกบานมีความดีเป็นพิเศษ จะมีอาการไม่แห้งแล้งเหมือนคณิกะสมาธิรู้สึกว่ามีความพอใจมันอิ่มใจมันชุ่มชื่นบอกไม่ถูกปีติตัวแรกก็คือขนพองสยองเกล้าผมจะไม่เรียกชื่อละนะ ชื่อมันจะชื่อยังไงก็ช่างตามภาษาบาลีไม่มีความสำคัญ เราต้องการอาการที่มันเข้าถึงเนี่ยมีความสำคัญ ที่แรกที่สุดนั่งนั่งอยู่ขนมันจะลุกสู่บังคับยังไงมันก็ไม่อยู่ ตอนนี้ถ้าอาการมันปรากฏแบบนั้นจิตใจมันจะรู้สึกสบายชุ่มชื่นดีกว่าคณิกะสมาธิ จะมีการทรงตัวได้ดีอาการปวดอาการเมื่อยอาการจิตไหลไปสู่ภายนอกมันจะน้อยลง มันจะทรงตัวได้ดีกว่า ในอาการขนพองสยองเกล้าขนลุกสู้ซ่าแบบนี้เป็นปีติตัวที่หนึ่ง ตอนนี้ปีติตัวที่หนึ่งพอผ่านไปบางทีก็ประสานกันปีติตัวที่หนึ่งเข้าถึงระดับปลายปีติตัวที่สองเข้ามา ถ้าปีติตัวที่สองเข้ามานี่ท่านต้องทราบว่าสมาธิจิตของท่านมันดีขึ้นมันดีขึ้นปีติตัวที่สองคือความอิ่มใจมันจะเข้าถึง ปีติตัวที่สองนี่มีอาการแปลกน้ำตาไหล ความชุ่มชื่นจิตใจสบายแต่น้ำตามันไหลบังคับไม่อยู่ มันไหลมันบอกไม่ถูกไม่ได้คิดอะไรเนี่ยจิตใจมันสบายแต่มันก็ไหล ก็เรียกว่าไหลแบบคนดีใจ มันไหลของมันเอง เฮ้ยมันน้ำตาไหลพอปีติตัวที่สองผ่านไปน้ำตาไหลมันก็เลิกไม่ต้องไปบังคับให้มันเลิกนะบางทีมันก็ไหลวัน ปีติแต่ละขั้นเนี่ยบางคนทรงอยู่เป็นเดือนๆก็มี บางคนก็2 วัน 3 วันก็ผ่านไป บางคนก็พอขึ้นไปถึงปีติปลายก็เลยหล่นมาถึงปีติตัวต้นก็มีก็คุมอารมณ์ไม่ดีว่ากันถึงปีติ ถ้าปีติที่สองเข้ามาถึงอารมณ์ใจมันชุ่มชื่นดีกว่ามีความตั้งมั่นดีกว่ามีความอิ่มใจดีกว่า น้ำตาไหล นี้ต่อไปปีติตัวที่สามเข้ามาจิตใจจะมีความตั้งมั่นดีกว่านั้นมีความชุ่มชื่นดีกว่า ที่ตอนนี้จะรู้ตัวตัวมันโยกมันโคลงตั้งบังคับมันไม่อยู่ถ้าเราทำจิตเป็นสมาธิมาแล้วมันโคลงไปข้างหน้ามันข้างหลังมันอะไรก็ตามแต่ว่าใจมันสบายมันคงตัวอยู่ ตอนนี้ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏก็อย่าฝืนปล่อยมันตามอารมณ์ ปล่อยมัน ทีนี้ลมหายใจเราจะรู้สึกเบาลงไปอีกนิดหนึ่ง มีความสบายใจมากไปนี่โครงแรงหนักขนาดโครงหัวโครงข้างหน้าหลังหัวจะใกล้ๆจะถึงพื้นนั่งก็มี บางที่มันลอดนานๆแต่ใจไม่เคลื่อน ใจตั้งตรงอยู่เสมอมันมีอารมณ์สบาย นี่แสดงว่าสมาธิสูงขึ้น นี่ถ้าปีติตัวที่สามผ่านไปปีติตัวที่สี่มาที่เราเรียกกันว่าอุเพงคาปีติตัวนี้บอกชื่อนิดหนึ่งเพราะปีติตัวนี้แปลกกับชาวบ้านชาวเมืองเขา ลอยขึ้นเหนือพื้น มันลอยขึ้นจริงๆนะ มันที่ลอยไปเป็นกิโลกิโล ถ้าไม่มีฝาเป็นเครื่องกัน แต่ว่าขณะที่มันลอยไปถ้าเราเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ลอยขึ้นมาแล้วจะกลับยังไงเพียงเท่านี้จิตสมาธิมันเคลื่อนพอมันเคลื่อนแล้วมันก็ลงมานั่งที่ตามเดิมนั่งเรียบร้อยตามที่เรานั่งตอนเดิม อย่ากลัวว่ามันจะสร้างระเบียบให้เสียไม่มี ปีติก็สร้างระเบียบได้ดีมากแต่ว่าการอย่างนี้ท่านจะคิดว่าทุกคนจะต้องผ่านนะบางทีไม่ผ่านบางทีมันผ่านเร็วเกินไปไม่รู้สึกแต่ให้รู้ไว้ว่าการของปีติอย่าไปตกใจมันอาการของเพ่งกาปีตินี่มีพระบวชพร้อมกับผมอยู่องค์หนึ่งชื่อพระหยวก นี่ไม่ได้เอาเขามานินทาเนี่ยก็สึกไปแล้ว ผมไม่ได้นินทาแล้วผมไม่ได้พูดให้ฟังนี่ผมเล่าให้ฟัง ไง แกนั่งอยู่ด้วยกันตอนนั้นไปเจริญพระกรรมฐานในโบสถ์ ทำในโบสถ์ด้วยกัน4 องค์ 5 องค์ด้วยกัน ก็พวกผม4แล้วก็พระองค์นั้นหนึ่งพระหยวก พวกเรานี่ความจริงตั้งแต่เข้าไป3 วันแรกพวกเราก็ได้ฌาน4หมดอานาปานุสติกรรมฐานพวกเราจบ4 องค์นี้นะ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการเข้าไปบวชเราตั้งใจจริงเข้าไปเพื่อพิสูจน์พระศาสนา ผมต้องการพิสูจน์พระพุทธศาสนาจริงแค่ไหน ว่าพระศาสนากับผมเนี่ยใครจะจริงกว่ากัน เราก็เข้าไปบวชด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็เอากันจริงๆพิสูจน์กันด้วยการปฏิบัติอะไรก็ตามที่หลวงพ่อปานบอกตามหนังสือบอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้จึงจะได้ผลพวกเราเอาชีวิตเขาแลกกัน ถ้าเราทำจนทั้งถึงที่สุดถ้าไม่ได้เราก็จะไม่เชื่อพระพุทธศาสนา พวกเราต้องใช้การพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติจริงอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านพูด ว่าเมื่อคืนนี้นี่ท่านไปเที่ยวนิพพานมาเห็นพระนิพพานใสเป็นแก้วมีรัศมีมันดาวหรือพระอาทิตย์ดวงใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าแม้สว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์พระอรหันต์ทั้งหลายเหมือนกับดาว เวลานั้นพวกเราเข้าใจว่านิพพานศูนย์ก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ถ้าจะเปิดใหญ่ซะแล้ว พอนึกตอนนี้ท่านก็ยิ้มยิ้มนี่ท่านก็เลยบอกนี่พวกคุณนึกว่าผมบ้าดีนะ ไม่ทันจะพูดดันรู้พระแก่นี่สำคัญแค่นึกในใจเนี่ย ท่านบอกนี่พวกคุณเนี่ยว่าฉันบ้าดีนะ เนี่ยไม่ช้าพวกคุณบ้าตามฉันนะ บ้าคนเดียวไม่พอนะคุณยรินนะ มาบอกให้เราพวกเราบ้าตามที่ด้วยไอ้เราก็พอดีกันนะคนไม่ค่อยจะดีนักเนี่ย พอท่านพูดแบบนั้นก็ถวายบังคมลาเลยเช้าไม่อยู่กับท่านแล้วเปิด ไปไหนรู้ไหมเข้าป่าที่ เอาที่ท่านบอกว่าพระนิพพานมีพระนี่มีตัวมีตนนี่มันเป็นยังไง แล้วก็ศึกษามาแล้วนี่การปฏิบัติด้านถึงสมาบัติ8ที่เราได้กันแล้วมันเรื่องเล็ก เรื่องเล็กสมาบัติ8เราจะเข้ากันเมื่อไหร่ก็ได้ กำลังปวดต้องขี้เต็มที่เราก็เข้าสมาบัติได้ มันได้ทุกขณะใช่ไหมอย่างนี้นะเขาต้องทำให้คล่องแบบนี้ ว่าเข้าป่าแล้วก็กดตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านว่า ไม่นานนัก พวกเราก็ต้องไปขอเข้ามาโทษท่าน พอกลับไปอีกทีหนึ่ง เห็นหน้าก็ไงคุณ บ้าตามผมแล้วหรือเอาคนแล้ว ก็เลยกราบขอก็มาบอกครับเวลานี้เริ่มบ้าตามหลวงพ่อแล้วครับ <laughs> แล้วบอกว่าผมมานี่ผมขอเข้ามาโทษท่านบอกไม่ได้ เรื่องของศาสนาไม่ใช่เรื่องของฉันเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า เธอจะเข้ามาต้องเข้าไปในโบสถ์ไปเข้ามาโทษพระประธานแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าถึงจะพ้น เป็นอันว่าพวกเราก็ต้องทำตามท่านที่ตอนพวกผมเข้าไปปฏิบัติพระกรรมฐานรุ่นแรกก็เหมือนกัน พวกเราเอากันจริงด้วยการปฏิบัติจึงเป็นการพิสูจน์ไม่ใช่ว่านั่งฟังเขาว่าแล้วก็ไอ้นั่นไม่จริงไอ้นี่ไม่จริงแบบนี้ใช้ไม่ได้แบบนี้ไม่เลยนรก ดูนักวิทยาศาสตร์เขาที่ก็สงสัยอะไรก็ค้นคว้าของเรามันค้นคว้าไม่ต้องลงทุน นี่ขณะที่นั่งเขาอยู่ในโบสถ์พระหยวกแกได้เพ่งคาปีติ ตัวมันลอยขึ้นไปยันเพดาน พอหัวถึงเพดานกระทบกึกจิตมันก็เคลื่อนพอเคลื่อนมันก็ลงมานั่งที่เดิม แกลุกผุดผลัดเปิดประตูปึงปังวิ่งออกไปหาพ่อปานกลางดึก ไปถึงเรียกหลวงพ่อปานพ่อปานท่านก็เลยออกมาถามทำไม บอกขอเลิกครับไม่เอาแล้วไอ้กรรมฐานแบบเนี้ยถามทำไมล่ะ มันลอยไปแบบนี้ดีไม่ดีผมลอยไปกลับไม่ได้ไม่เอาแล้วเลิกเลิกเลิกบอกซะลาเลย หลวงพ่อจะอธิบายยังไงก็ตามแกไม่ยอมเอาแกบอกแกเลิกบอกหลวงพ่อก็เลยบอกเลิกก็เลิกแกก็ไม่ว่าไงมันเรื่องของแก พอตอนเช้าเวลาฉันข้าวเสร็จหลวงพ่อท่านก็เลยคุยฟังว่าเมื่อคืนนี้ท่านหยวกเขามาขอลาจากพระกรรมฐาน ถามทำไมเพราะว่าได้เขาถึงอุเพงคาปีติตัวมันลอยขึ้นไปชนเพดานโบสถ์แล้วตัวมันกลับมานั่งตามเดิม เขาขอเลิกฉันก็ไม่ว่าอะไร แต่ว่าไอ้คนกลัวดีแบบนี้มันหายากจริงๆนะพวกคุณนะท่านว่าอย่างนั้น ใช่ไหม นั่นเขาเรียกว่ากลัวดี นี่คุณก็ต้องทราบว่าอุเพงคาปีติถ้าตัวมันลอยขึ้นจากพื้นนะ มันจะลอยไปถึงไหนก็ปล่อยมันตามสบาย แล้วก็ระวังให้ดีนะถ้ามันเป็นลงปุ๊ที่ไหนแล้วก็ต้องเดินกลับนะ ถ้าคุณตั้งใจว่าจะทำปีติให้เข้าถึงอุเพงตาปีติมาใหม่แล้วมันไม่เข้าแน่เพราะเวลาปีติมันจะขึ้นมันต้องวางอารมณ์เฉยๆไม่สนใจอะไร มุ่งเฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาต้องไม่นึกว่าเราจะได้อย่างนั้นไม่นึกว่าเราจะได้อย่างนี้ ถ้าไปนึกก็ต้องการแบบนั้นแบบนี้มันเป็นตัณหาเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคมันจะเข้าไม่ถึงนี่ถ้ามันลอยไปแล้วถ้าเราจิตคิดว่าเราจะกลับมันก็จะกลับนั่งที่เดิมคุณจะอะไรขีดไว้ก็ได้ เข่าวางถึงจุดตรงไหนก้นตูตรงไหนก็ตาม ขีดไว้เวลามันมานั่งปุ๊บเราลืมตาดูไม่ผิดไม่เคลื่อนที่มันจะทรงเดิมตามเดิมทันทีนี่ด้วยอำนาจของสมาธิตอนนี้เมื่ออุเพงคาปีติผ่านไป ปีติตัวที่ห้าท่านเรียกว่าผรณาปีติปีติตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายมีอาการแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าหน้าตาของเรามันโตขึ้น มันใหญ่เหมือนกับกระโหลกหรือกระดง แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ตัวจะสูงขึ้นตัวจะใหญ่ขึ้นมามันมีความรู้สึกตามนั้น แล้วมีอาการสู้ซ่าคล้ายๆไอ้เนื้อหนังมันจะไหลออกจากไอ้ตามเส้นขนไอ้ในตัวรู้สึกว่ามีอาการโปร่งรู้สึกสบายมาก มีความสบายมาก มันสบายจริงๆแล้วก็ชั่วขณะเดียวนะ ถ้าสมาธิมันเคลื่อนก็จะหายไป ถ้ามีอาการอย่างนี้แล้วก็ทราบไว้ด้วยว่านี่เป็นผรณาปีติเป็นปีติตัวที่ห้า แต่ความจริงถ้าปีติตัวที่ห้าเข้ามานี่ตัวสุขมันก็เข้ามา อาการของปฐมฌานมีอยู่มีห้าอย่างวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา เมื่อผรณาปีติเข้ามาแล้วตัวสุขมันก็เข้ามาด้วย นี่เมื่อตัวสุขเข้ามาเต็มที่ผรณาปีติอาการนั้นมันก็หายไป ถ้าอาการอย่างใดอย่างหนึ่งของปีติปรากฏขึ้น แล้วก็วันหลังถ้ามันไม่ปรากฏก็คุณจะไปสนใจกับมันนะ ถ้าเรานั่งเวลาไหนวันใดก็ตามจงอย่าคิดว่าอาการอย่างนั้นอย่างนี้จงปรากฏอย่านะ ถ้าทำแบบนี้จิตจะเข้าสมาธิไม่ได้ ต้องปล่อยตามสบายรักษาลมให้ใจเข้าออกคำภาวนาเฉยๆมันถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างถึงไหนก็ช่างมัน อย่าไปเก่งเอาดีพอตัวสุขเข้ามามีอาการยังไงไอ้สุขนี่ผมอธิบายไม่ได้นะ ผมถามพระอรหันต์มาหลายองค์แล้วท่านก็บอกว่าบอกไม่ถูก มันเป็นยอดของความสุขจริงๆมีความชุ่มชื่นสุขสันต์หรรษานั่งแล้วไม่อยากจะเลิกอีตรงสุขนี้ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าเข้าถึงสุขนี้เรียกว่าจิตเข้าเต็มอุปจารสมาธิ แค่ปีติอันนี้จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิยังไม่เต็มถ้าเข้าถึงสุขแล้วก็จิตเต็มอุปจารสมาธิ ต้องแค่ปีติและระวังภาพ แสงสีต่างๆนะอย่าติดแรงขาด จะมีภาพอะไรปรากฏก็ช่างเราต้องรักษาอารมณ์ของกรรมฐานเดิม สมมติว่าเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานถ้ามีรูปพระพุทธเจ้าปรากฏท่านจึงจะนับเอา ถ้ามีรูปอื่นปรากฏทิ้งไปเลยจะใช้ไม่ได้ผิดทาง เป็นอันว่าภาพต่างๆไม่สนใจเว้นไว้แต่เราเจริญกสิณ ถ้าเราเจริญกสิณกองไหนเราถือนิมิตกองไหนก็ตาม ต้องจับเฉพาะนิมิตกองนั้นนะระวังนิมิตอื่นมันเข้ามาแทรกไอ้ตัวตัดนิมิตอื่นนะตัวตัด ถ้าเราไปยุ่งกับนิมิตอื่นเสร็จ พัง มันทำลายสมาธินี่เป็นตัวมารที่เราเรียกกันว่ากิเลสมารนี่ต้องระมัดระวังให้มากตอนนี้พอจิตเข้าถึงสุขนี่เรียกว่าเต็มอุปจารสมาธิ ต้องระวังให้มาก ระวังตรงไหนรู้ไหม มันนั่งไม่เลิกเลย พอจิตเข้าถึงสุขแล้วนี่ผมบอกแล้วนี่ว่าจิตเข้าถึงสุขเต็มอุปจารสมาธิปฐมฌานมันก็วิ่งเข้ามาถึงทันที ไม่ต้องเข้าไปเชิญมัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพอจิตเข้าถึงสุขอารมณ์เป็นสมาธิจัดเอกคตารมณ์มันก็มารักษาอารมณ์ไปอันเดียว ทรงอารมณ์สบายไม่นึกถึงเรื่องอะไรทั้งหมดทรงอารมณ์อย่างไหนมันก็ทรงอย่างนั้นจิตโปร่งอยู่ตลอดเวลา แล้วบวกกับความสุขอีตรงนี้สิคุณเลย 7-8 ชั่วโมงนึกว่า 2-3 นาทีเท่านั้นแหละ นี้ต้องระวังนะอย่าปล่อยตามใจมันนะ ถ้าเราเข้าถึงตรงนี้ได้จงคล่องแล้วก็จงตั้งเวลาไว้เฉพาะอย่าทรมานกาย เราคิดว่าถ้าเราจะทนได้สักชั่วโมงก็เอาแค่นั้นแต่อย่าให้เกินชั่วโมงแต่ละครั้งนะ หากว่าเราเกินไปแล้วก็บางที3 วัน 4 วันมันไม่เลิกก็ได้มันสุขจริงๆมันไม่ปวดมันไม่เมื่อยมันไม่หิวไม่กระหายไม่อะไรทั้งหมดมันสุขซะบอกไม่ถูก แล้วมันก็จะมีอารมณ์ชุ่มชื่นตลอดเวลาเพราะปีตินี่เขาแปลว่าอิ่มมันไม่มีอาการหิว ถ้าใจมันอิ่มแค่อย่างเดียวตัวหิวมันก็ไม่มีร่างกายมันก็ไม่หิว อันนี้หากว่าเราเผลอไปปล่อยให้ไอ้ตัวเนี่ยมันทรงอยู่นานร่างกายเราจะถูกทรมานหนัก ต่อไปถ้าเกิดร่างกายทุพพลภาพฌานจะเสื่อม ตอนนี้การทรงฌานหรือว่าการจะทรงสมาธิให้นานแสนนานเท่าไหร่ต้องดูร่างกายของเราให้พอดี แล้วทางที่ดีแล้วก็ครั้งหนึ่งก็ไม่ควรจะให้เกิน1 ชั่วโมงเป็นอย่างมากนี่ผมบอกคุณนะ แต่ผมเองนะโดนเขาบ่อยเหมือนกันนึกว่า1 ชั่วโมงไม่ได้ตั้งเวลาไว้ บางทีว่าตั้งแต่1 ทุ่ม มา19 น.หรือ18 น.อะไรเนี่ย เผลอแผลบเดียวเขาตีระฆังพระเขาจะลุกขึ้นคลองผ้ากันแล้ว แล้วก็นึกในใจว่าไอ้พระมันตีระฆังกันทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวเดียวอย่างหัวค่ำใครมันตายกันที่ไหน ประเดี๋ยวที่พวกมาเคาะประตูเรียกแล้วบอกนี่พอคุณพระเทวดา เขาจะไปบิณฑบาตกันแล้ว เรานึกว่าเดี๋ยวเดียว ทีหลังหลวงพ่อปานรู้ก็เลยบอกต้องจำกัดทีหลังไม่ได้คุณต้องตั้งเวลาไว้โดยเฉพาะ อย่าให้เกิน1 ชั่วโมงถ้าเราตั้งเวลาไว้ว่า1 ชั่วโมงเราจะเลิกพอ1ถึง1 ชั่วโมงปั๊บมันตัดทันที สมาธิจะตกทันทีนะ เราจะเข้าอีกไม่ได้ ต้องถึงเวลาแล้วเราก็ต้องพัก เมื่อพักแล้วเราก็ทำจิตพิจารณาอะไรไปก็ตามตอนนี้เวลานอน จับเวลานอนอีกที เวลานอนนี่จับอารมณ์ให้เป็นสมาธิกำหนดให้หลับไปเลย ขณะที่หลับก็ถือว่าหลับอยู่ในฌานขณะหลับถือว่าทรงฌานอยู่ตลอดเวลา ถ้าตายเวลาหลับแล้วก็ถือว่า เราจะได้เป็นพรหม เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มายับยั้งกันแค่อุปจารสมาธิเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะ ให้วันพรุ่งนี้ค่อยต่อกันใหม่